ขนมเปี๊ยะโบราณไม่ค่อยเห็นแล้วอะยังหากินได้ที่กิมหยงอ๋อร้านนี้ขายมาเลนี่ที่คุยมาส่วนใหญ่เขาขายคนไทย คนไทยไม่กินแล้วเนาะ <laughs> ไทยไม่มีเบี้ยแล้วแปลว่าหาดใหญ่เนี่ยจะคึกคักหรือจะเงียบขึ้นอยู่กับนักท่องเที่ยวมาเลเป็นส่วนใหญ่ ขอบคุณนะคะ
ต้องรอดูปีใหม่ก่อนนะคะแย่กว่าทุกปีอ่ะ
อ๋อ ออกต่อรู้จักกัน อ๋อใจให้ค่ะพี่ ไปกลับเร็วอะคะ
เงียบๆแล้วค่ะ
อ๋อเงียบๆแล้วปกติเช้าอะคะ
ค่ะ
ขายตั้งแต่กี่โมงตรงนี้ตลาดเช้าเหรอคะเห็นคนลุมกันตรงเนี้ย ตอนเช้าขายดีไหมคะพี่พอได้พี่บ้านอยู่ไหนคะ
อยู่คลองเรียนค่ะ
อยู่คลองเรียนอันนี้ผู้สมัครสจเดี๋ยวเลือกตั้งใหม่เผื่อว่าลองพิจารณาอะไรใหม่ๆเผื่อไม่ต้องรอช่วงเทศกาลเศรษฐกิจก็จะได้ดีตลอด จากพรรคประชาชนค่ะเป็นสจแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวคงได้เห็นป้ายมาแนะนำตัวกันอีกทีหนึ่งยังไม่มีเบอร์ค่ะเดี๋ยวอาจจะแบบเดี๋ยวยังไงก็ต้องมาซ้ำอยู่แล้วแต่วันนี้มาลองดูว่าคุยกับพี่ๆเขาว่าแบบของขายดีไหมอะไรยังไงเนาะจะมาทำงานการเมืองต้องรู้ปัญหาหน่อยว่ามันมีปัญหาอะไรว่าแบบมันยังมีช่องว่างอะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้ามาเดินไหว้ใครก็ทำได้ไง <laughs> นี่หนังตุ๊กๆมั้งอะ
ไปจ้ะนี่พาพี่บ่าวมาแนะนำตัวค่ะแกลงสจเลือกตั้งวันที่1นี้ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเคยเห็นนะเคยเห็นคุ้น
เห็นที่ไหนลุง ต้องเห็นบ้างแหละเนาะ1 กุมภา
ค่ะ
นี่ถ้าเกิดว่าทำแบนเนอร์มาติดรถลุงได้ไหม
ๆได้ได้ เออ3622
หาดใหญ่ได้ครบอาหารอร่อยสินค้าซื้อฝากได้ลุงทำท่าเหนื่อยแล้วนี่
เออ
เหนื่อยไหม
เออก็กินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้วกินข้าวแล้ว
ภาษามาลัน
ตุ๊กตุ๊กมีกลุ่มมีรวมกลุ่มเป็นสมาคมเป็นอะไรไหมลุงหรือ
มีเขามีสมาคมตุ๊กๆเขามีเหมือนกัน
อ๋อ
เออลุงเป็นคนหาดใหญ่ครับ
คุณลุงอำเภอดีๆเลย
เป็นคนหาดใหญ่
ค่ะ
ลุงอยู่ตรงไหน
อ่าลุงอยู่ที่คลองว่า
นี่เด็กหาดใหญ่กัน
เออเด็กหาดใหญ่กันเนอะ
เรียนเยาวชนอยู่
นี่ก็คนหาดใหญ่กัน
อ๋อ
คลองว่า
อ๋อคนหาดใหญ่เหมือนกัน
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ใช่อะไรบ้างจ๊ะ
ไส้เผือกไส้กุ้งไส้กล้วย
ไม่ค่อยเห็นเหนียวปิ้ง
ใช่ใช่
ขายถึงกี่โมงอะคะ5:30
สายๆนะ วันละกี่ลูกคะเนี่ย
วันนี้ก็
หรออันนี้หมดไปครึ่งหนึ่งยัง
ครึ่งหนึ่งแล้วไหม
หนูเอากล้วยมีกล้วยไหมอู้ขายดีนะคะเนี่ย
เอา
ครับผม
เดี๋ยวคงได้เห็นหน้ากันบ่อยๆ
เลยครับได้
ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อตู่
คุณลุงตู่
ลุงตู่ลุงก็เลยไม่แนะนำตัวไง เรียกชื่อจริงดีกว่า
ผมนิรันดร์จินดานาคชื่อเล่นว่ารันครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ